สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาวนะคะ
ป้าหลานพาเพลินค่ะ
ป้าหลานพาเพลินค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็มีในส่วนของเซต
เป็นของพรีเมียมจากมาด้า PIJITPHET เลย
ใช่ของพรีเมียมนะคะ ใช่ค่ะจาก Mazda PIJITPHET นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโอ้โหกล่องแบบว่าพรีเมียมสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามีให้เฉพาะในส่วนของอ่ะให้ช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่ อ่าใช่แล้ว
เออเรามีให้ในช่วงปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าภายในเนี่ยเราให้อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะ
อ่า
เสียงหายแล้วนะคะ เมื่อคืนดึกไปหน่อยค่ะ อ่าชมพู่เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ
อันนี้จะเป็นผ้านะคะ
ตอนนี้จะเป็นผ้าแบบอ่าทอจากไหมญี่ปุ่นอย่างดีเลยนะคะถ้าลูกค้าได้แบบมาสวมใส่บนคออุ้ยนุ่มต้อนรับหน้าหนาวนะคะ
ใช่แล้ว นุ่มมากอากาศหนาวๆก็จะมีผ้าตัวนี้
มีผ้านะคะ ถ้าอากาศหนาวเรารู้สึกเจ็บคอต้องกินน้ำใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาดูที่แก้วค่ะ
นี้จะเป็นแก้วเยตินะคะ
ก็สามารถ
แบบพรีเมียมเลย
พรีเมียมนะคะ สามารถเก็บความเย็นได้ด้วย
เก็บความร้อนได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ PIJITPHET ของเราเองนะคะตอนนี้ก็จะมอบแทนคำขอบคุณให้กับลูกค้าที่มารับรถกับเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้รับปฏิทินด้วยนะคะ นี
อ่า
่
ปฏิทินนะคะก็สวยงามพรีเมียม
ใช่ค่ะ
สุดๆเลยค่ะวันนี้ก็จาก Mazda นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะมีลูกค้าสุดพิเศษนะคะ มารับรถกับพวกเราจ้ะ
ใช่ค่ะ
ก็ลูกค้าก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นช่วงของมอเตอร์โชว์แล้วก็มอเตอร์โชว์เนี่ยทุกท่านจะเห็นเลยว่าจะมีแบบแคมเปญพิเศษ
เยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะมากมายส่วนลดพิเศษ
อ่า
หรือ รถสวยๆที่เขาไปแบบร่วมออกโชว์กันนะคะ
เอาไปโชว์ใช่ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าถ้าเราอยู่ที่ต่างจังหวัด
อ่าแล้วเราต้องขับรถไปมันก็จะอะไรที่แบบยากอยู่นะ
ใช่ขับรถไปค่ะเสียเวลาทั้งวันเสียค่าน้ำมันรถโอ้โหความเสี่ยงในการขับการเดินทางอีกนะชมพู่
ใช่ ใช่เจ็ดวันอันตรายอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ ทีเนี้ย และถ้ามาดูในส่วนของตัวส่วนลดพิเศษหรือแคมเปญกับพวกเราค่ะไม่ได้ต่างกันกับมอเตอร์โชว์เลยนะ
ได้เท่ากันอ่า
ใช่ค่ะลูกค้าท่านนี้ค่ะก็เลยกลับมาเอารถกับพวกเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆก็ไปดูจากที่นั่นมาแล้วนะแต่
เป็นยังไงบ้างลูกค้าบอก
เขาก็บอกว่าอุ๊ยมันก็ได้เท่ากันเลยอ่ะได้เท่ากันแถมอยู่ใกล้บ้านอ่าสู้มาเอาที่บ้านดีกว่าไหมอ่า
ไม่ต่างกัน เออ ใช่ ใช่ค่ะและของพวกเรานะคะก็ให้พิเศษเพิ่มเติมไปอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ารถคันนี้ค่ะคุณลูกค้าเลือกเป็นรุ่นอะไรนะคะ
ใช่ค่ะตามมาดูค่ะ
ตามมาดูกันเลยที่ห้องส่งมอบของพวกเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ห้องส่งมอบรถใหม่แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเราก็จะเก็บรถให้ลูกค้าแบบพรีเมียมสุดๆเลยไม่ให้ใครมายุ่งกับรถลูกค้าเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ารถที่เราเตรียมให้ลูกค้าเป็นแบบไหน
ป้าพี่ออฟ
ไปดูเลยค่ะ
ทาดาคันนี้เลย
คันนี้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะเป็น Mazda CX-3 Base Plus นะคะรุ่นรองท็อปปี
ปี สองพันยี่สิบสอง
และทำไมลูกค้าถึงเลือกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะชมพู่
เพราะว่าราคาก็ดี ออปชันก็ครบนะ
ใช่และที่สำคัญค่ะส่วนลดจัดเต็มใช่เยอะมากนะคะเพราะว่าลูกค้าท่านนี้ค่ะเป็นอาจารย์นะคะซื้อสดขี้เกียจผ่อนนั่นเองค่ะเราก็เลยจัดส่วนลดพิเศษให้เทียบเท่ากับมอเตอร์โชว์เลยชมพู่
อ่า เยอะมากอืม ใช
และที่สำคัญนะคะลูกค้าบอกว่าน้องออฟคะอยากได้รถนะคะที่แบบอ่าอยากได้เคลือบแก้ว
่ อืม
อ่าทีนี้การเคลือบแก้วนะคะลูกค้าหลายๆท่านก็จะเอ้าที่อื่นเขาก็เคลือบเหมือนกันนะไม่เห็นจะแตกต่างกันเลยแต่ของเราค่ะเราแถมเคลือบแก้วแพ็กเกจสองปีนะคะ
มูลค่าเกือบสามหมื่นเลยทีเดียว
สามหมื่นเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งค่ะจะไปซ้ำน้ำยาอยู่ที่สี่ครั้งนะคะสองปีแปดครั้ง
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเลยเออ
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะคะเดี๋ยวชมพู่เอาตัว อ่าสมุดรับประกันนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าถ้าเป็นเคลือบแก้วแท้นะคะเขาจะมีในส่วนของสมุดรับประกันให้ของเราอะค่ะใช้ในส่วนของการเคลือบแก้วของร้าน Speed Master นะคะจะเป็นร้านชั้นนำของขอนแก่นเลยนะคะอ่ะเราเปิดให้ดูค่ะก็จะเป็นชื่อของคุณลูกค้ารายละเอียดเบอร์โทรรุ่นรถสีนะคะวันที่นำเข้าในการเคลือบแก้วค่ะ อ่าเนี่ยค่ะมันจะมีในส่วนของรายละเอียดว่ารับประกันให้กี่ปีตอนนี้สองปีนะคะลูกค้าได้ความพรีเมียมแล้วก็การเคลือบแก้วที่ดีที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะค่ะ
ถูกต้องค่ะพี่ออฟ
ต่อมาค่ะเคลือบแก้วเห็นรถสวยๆแบบนี้เราเคลือบแก้วให้แล้วนะคะฟิล์มเราใช้ในส่วนของฟิล์ม สาม เอ็ม เซรามิกให้เลยนะคะอาชมพู่หยิบตัวใบรับประกันฟิล์มมาอีกรอบนึงค่ะ
อันนี้จะเป็นใบรับประกันฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะ นี่เลย
เห็นไหมว่า สิ่งที่เราแถมให้กับลูกค้าเรามีใบรับประกันที่ชัดเจนนะคะลูกค้าสบาย่ใจได้เลยนอกจากฟิล์มเซรามิกติดให้รอบคันแล้วนะคะอ่ะเรามาดูภายนอกนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรที่แถมเพิ่มเติมให้อีกบ้างค่ะ
ใช อ่าอย่างเช่นของแถมเลย เห็นอย่างชัดเจน
นอกจากส่วนลดพิเศษแล้วก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ เห็นอย่างชัดเจนค่ะจะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ
คิ้วกันศาสตร์แท้
ใช่ค่ะ
ต่อมาค่ะ
แล้วก็ฟิล์มกันรอยเปียโนแบ็คภายนอกนะคะ ของแท้เลย
ของแท้ของ Mazda นะคะ
แล้วก็เป็นฟิล์มเบ้ามือจับค่ะ ตรงนี้นะคะ อาจจะใสๆมองไม่เห็นค่ะ
ตอนนี้มันดียังไงฟิล์มเบ้ามือจับนะคะซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวโครเมียมนั่นเองนะคะในการติดให้กับลูกค้าแต่ฟิล์มใสเบ้ามือจับค่ะถ้าคุณลูกค้ามีเล็บอย่างเงี้ยค่ะพอใช้ไปนานๆเล็บอาจจะไปขีดข่วนในส่วนของตัวเบ้ามือทำให้เป็นรอยได้นะคะตอนนี้เราก็ติดให้พิเศษเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ น้ำมันค่ะ
ให้เต็มถังเลยพันหก
เต็มถัง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเก้าสิบห้าด้วย ต่อมาด้านหลังค่ะชมพู่เปิดให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ นี่
อันนี้จะเป็นถาดท้ายแท้ของทาง Mazda เลยนะคะ
ถาดท้ายแท้นะคะ มีการรับประกันชุดของแท้จะมีการรับประกันให้อยู่ที่สามปีนะคะ มีอะไรบ้างชมพู่พาเพื่อนๆไปดูเลยค่ะ
อันนี้จะเป็น scuff plate นะคะ มี scuff plate ค่ะ ภายในอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังเลย
ใส่ memory ให้ด้วยนะคะ
อยู่ที่ หกสิบสี่ จิกค่ะ และมีฟิล์มกันรอยจอทัชสกรีนด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นฟิล์มแบบตัวตัวแก้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าอยากจะติดตั้งเป็นกล้องแท้ Mazda หรือเป็นกล้อง
หรือ
เจ็ดสิบ ไมล์ที่พวกเราแถมให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าการตัดสินใจของลูกค้าทุกๆครั้งที่มีการติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เราจะมีการถ่ายรูปอัปเดต แล้วก็อัดวิดีโอส่งให้กับคุณลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อกับเราเนาะชม คือแบบ
ไม่มีความกังวลอะไรเลยเพราะว่าเราจะรายงานทุกขั้นตอนให้กับลูกค้า
ไม่มีความกังวลเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะรายงานให้หมดเลยนะคะ
เสมอ
บางท่านคืออ่ะเจอกันแค่วันทำสัญญา แล้วก็ไม่ไม่เห็นกันอีกเลย
ใช่
<laughs> แทบจะแบบไม่ได้เจอหน้าเซลล์เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าแบบสบายใจ แล้วก็เราก็จะนัดคิววันรับรถ ซึ่งลูกค้าก็จะมีเลิกนะคะ ก็แจ้งเราได้เลยค่ะ และวันรับรถเรายังมีพวงมาลัยให้ด้วยนะ
ใช
พิเศษจริงๆเลยค่ะ
่
คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึงกทมเลยนะคะ รับรถที่นี่สบายใจทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อที่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง ก็เดินทางมารับรถกับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงปีนี้ค่ะ ปลายปีนี้ขายรถแทบไม่ทันเลยนะคะ
ปล่อยรถแทบไม่ทันเลย
เออปล่อยรถไม่ทันเลยค่ะ
ใช
ตอนนี้แบบเซลล์แบบว่าเหนื่อยมากค่ะอ่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ
่
อยากจะได้ในส่วนของแคมเปญมอเตอร์โชว์ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่กรุงเทพค่ะ ทักหาพวกเราได้เลยนะคะสองสาวค่ะอ่าพี่ออฟนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ หก สอง ไอ ดี ไลน์ Office สิบ เอ็ม เก้า นะคะ แล้วก็ทักหาชมพู่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เจ ไอ อี ดี โอ ไอ ซี เอช โอ เอ็ม ค่ะ หรือว่าทักหาเพจเราได้นะคะที่ Mazda Lady ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ชมย้ายไปอยู่ Mazda Lady แล้ว
ใช่ค่ะ ใน Mazda Lady จะมีพี่ออฟ มีน้องพิมพ์ มีชมพู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทักถามแคมเปญได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในช่วงโปรโมชั่น อ่าช่วงก่อนปีใหม่เนี้ยค่ะเป็นโปรโมชั่นที่เด็ดที่สุดเลยนะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของตัว ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ถึง ห้า ปีเลย
ใช่พี่ออฟแถมต้องรีบๆด้วยนะเพราะว่ารถใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ รถจะหมดแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในทุกๆคลิปที่พี่ออฟได้ถ่ายกับน้องพิมพ์ ในการแบบอาแจ้งเรื่องส่วนลดของมอเตอร์โชว์ไปนะคะ ยังไงก็ทักหาพวกเราได้เลยค่ะ หรือทักมาหาที่เพจอ่าของ
เพจตรง
เพจตรงของโชว์รูมเรานั่นเองนะคะ Mazda พิจิตรเพชรขอนแก่นค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมพวกเรานะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย